ผมจะบอกให้ท่านฟังครับ เพื่อนผมเนี่ย เป็นหมอ แล้วก็มีเป็นผู้ใหญ่ในกระทรวงสาธารณสุข เขาบอกว่าไงรู้เปล่า เขาบอกให้ผมถามหมอชลน่านว่า เอาเกณฑ์อะไรที่มาบอกว่าเกิน5 เม็ดแล้วมันบ้า แล้วมันพอดี5 เม็ดเลยหรือเปล่า แล้วมันทำไมไม่เป็น4 เม็ด มันทำไมไม่เป็น6 เม็ด มันทำไมไม่เป็น7 เม็ดดังนั้น ไม่มีสถิติรองรับเลยครับว่า5 เม็ดแล้วจะบ้า เอาสถิติคุณหมอมาเอามาจากไหนลองไปถามคุณหมอ ไม่มีครับหมอบอกทุกคนไม่มีเกณฑ์เลยว่าต้อง5
ค่ะ
เม็ด
อืม
ถ้าอย่างนั้นมันทำไมไม่4 เม็ดล่ะ ทำไมไม่6 เม็ดล่ะและ7 เม็ดมันทำไม5 เม็ดพอดีแล้วเดิมคุณเอา10
ค่ะ
เม็ดไง พอสังคมพูดไปบอกเอามากลกึ่งกลางกัน5 เม็ดไอ้นี่เหรอมาตรฐานในการวิชาการ มันไม่ใช่นะ
ค่ะ
แค่นี้คุณก็ผิดหลักแล้วผู้ค้าเนี่ยเต็มหมดรายย่อยเพราะซอยย่อยกันตอนนี้ไอ้ผู้ค้าสมัยก่อนมีเป็นคนรายย่อยขนาดที่แบบขายที100
คือเหมือนมันไม่ค่ะ
เม็ดต่อไปเนี่ยไอ้พวกเด็กต่อไปก็ไปซื้อมา5 เม็ดก็มาจำหน่ายต่อไงเพราะ5 เม็ดผมไม่ผิดนี่
อืม
ผมเสพไอ้คนนั้นก็ไปซื้อมา5
ค่ะ
เม็ดซื้อสมมติว่าน้องเป็นผู้ค้ารายใหญ่รายกลางเนี่ย ทุกทีผมต้องไปซื้อมา100 เม็ดจะมาจำหน่ายไง มาขายคนละเม็ด2 เม็ดต่อไปผมก็มาซื้อน้อง100 เม็ดแล้วผมก็เอาไปแบ่ง5
อืม
เม็ดคนนั้นก็มาซอยกันไป แล้วผู้ค้ารายย่อยไม่เพิ่มขึ้นยังไง
อืม
ชัดเจนอยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่ต้องไปเลี่ยงวลีอื่นเลยคือยาเสพติดเนี่ย
อืม
คุณใช้ยาเบาไม่ได้หรอก มันต้องใช้ยาแรงตั้งแต่ ข้างบนลงมาล่างเลย เมื่อสักครู่นี้ มีเจ้าหน้าที่ปปส.โทรหาผม บอกพี่แต้มเดี๋ยวนี้มันไม่กลัวการยึดทรัพย์แล้ว มันไม่กลัวการจับกุมแล้วเพราะกฎหมายเอื้อให้มันเยอะ แต่มันกลัวมากที่สุดคือการประหารชีวิต ลงที่ ถ้าบอกเลยถ้า100,000 เม็ดขึ้นไปนะประหารชีวิตนะต่อไปคนจะจำหน่ายยาบ้าน้อยลงมาก พอคนจำหน่ายรายใหญ่น้อยลงเนี่ยรายย่อยมันก็เข้ามาไม่ได้ครับ
อืม
เขาบอกด้วยว่าที่ประกาศว่าอะไรเนี่ยเขาตั้งกองบัญชาการสกัดกั้นนะมีคนบอกผมนะ กองบัญชาการสกัดกั้นยาเสพติด ภาคเหนือนี่ครับ มี2 จังหวัดคือเชียงใหม่กับเชียงราย และเขาบอกว่ามีคนนั้นบอกว่ายาเสพติดมันแค่เข้าแค่เชียงใหม่เชียงรายหรือไม่ใช่ และภาคอีสานสกล จังหวัดเดียว เขาบอกทำไมจังหวัดตราดจังหวัดอะไรต่างๆที่มันลอยตะเข็บยาเข้ามาทำไมไม่ตั้งศูนย์สกัดกั้นครับก็ให้ผมถามปปส.ครับ แล้วเขาถามเขาบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้ยาเสพติดเนี่ยมันผ่านมาทางกัมพูชาออกทะเลอ่าวไทย แล้วจับได้เยอะมากหลายครั้งและใหญ่ๆเราทำไมไม่ตั้งศูนย์สกัดกั้นที่ภาคใต้ไม่มีครับ แล้วคุณไม่ต้องมาโกหกนี่เนี่ยคือคนที่ให้ข้อมูลผมมาหมดเดี๋ยวผมจะถาม
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ